สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ใน สปป.ลาวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคำประกาศที่ค่อนข้างจะดุดันทีเดียว
ๆ ครับคำว่าใครทำไม่ได้ออกไป ของท่านทองลุน สีสุลิด เลขาธิการใหญ่พรรคและประธานประเทศ อันนี้คือสร้างแรงสั่นสะเทือนพอสมควรเลยนะครับ
เป็นคำพูดที่ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็ไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่ว่าเป็นผลมาจากการประชุมคณะกรรมการบริหารงานศูนย์กลางพรรคครั้งที่ 11 สมัยที่ 11
ซึ่งเป็นการประชุมที่สำคัญมากในการกำหนดทิศทางประเทศเขาเลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ของช่องไทยลาวเดลี่นะครับ ที่เขาสรุปผลการประชุมนี้ไว้
ๆ ค่ะ
เป้าหมายเราก็คือจะมาทำความเข้าใจภารกิจเร่งด่วน 7 ประการที่ออกมาจากการประชุมนี้แหละครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่
มันสะท้อนภาพอะไรในสปป.ลาวตอนนี้
ใช่ครับ แล้วมันอาจจะนำไปสู่อะไรต่อได้บ้าง
งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยไหมคะ ภารกิจทั้ง 7 ข้อเนี่ย ถ้าดูรวมๆแล้ว เหมือนจะเน้นไปที่เรื่องปัญหาเฉพาะหน้าก่อนเลยนะคะ
เรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องประชาชน อันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สุดตอนนี้เลย
อันนี้เห็นด้วยเลยครับ ข้อมูลที่เราดูกันมานี่คือชัดเจนเลยว่าประชาชนเดือดร้อนจริง ๆ พวกราคาข้าวของเครื่องใช้ที่มันพุ่งขึ้นตลอดเวลา
ค่าครองชีพสูงขึ้นมากนะคะ
ครับ ใช้ชีวิตประจำวันนี้ลำบากขึ้นเยอะเลย ดูเหมือนจะเป็นวาระแห่งชาติอันดับแรก ๆ เลยนะครับตอนนี้
สถานการณ์น่าจะหนักจริง ๆ ค่ะ แล้วภารกิจที่ออกมาเนี่ยไม่ได้พูดแค่เรื่องเศรษฐกิจภาพรวมนะ แต่เจาะจงเรื่องรูปธรรมมาก ๆ อย่างการฟื้นฟูพื้นที่น้ำท่วม
อ๋อ ที่เกิดขึ้นบ่อย
ใช่ค่ะ เกิดบ่อยเสียหายหนัก แล้วก็ยังเน้นเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ ด้วย ถนนหนทาง โลจิสติก อะไรพวกนี้ค่ะ
การที่เขาหยิบเรื่องปากท้องมาพูดพร้อม ๆ กับเรื่องภัยพิบัติเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนี่ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ มันเหมือนเป็นการมองเชื่อมโยงกันนะคะ
ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียว แต่เหมือนมองว่าถ้าพื้นฐานดีขึ้น มันก็จะช่วยลดความเปราะบางในระยะยาวได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ การที่เรื่องปากท้องถูกยกขึ้นมาเป็นอันดับแรกสุดเนี่ย มันบอกเลยว่าผลกระทบมันรุนแรงกว้างขวางมากจริงๆ
ครับ
แล้วมันอาจจะสะท้อนปัญหาลึกๆอย่างอื่นด้วยหนี้สาธารณะ ค่าเงินกีบ หรือปัญหาโครงสร้างเดิมๆที่มีอยู่
อืม การที่ผู้นำสูงสุดต้องลงมากำชับเองแบบนี้แสดงว่ามันเร่งด่วนมากจริง
อาจจะแปลว่ากลไกปกติมันแบบว่าตอบสนองไม่ทันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ๆ แล้วการเชื่อมโยงกับโครงสร้างพื้นฐานก็เหมือนลงทุนเพื่ออนาคตไปในตัว
ถูกค่ะ ระบบชลประทานดีขึ้นก็น้ำท่วมน้อยลง โลจิสติกดีขึ้นก็อาจจะช่วยเรื่องต้นทุนสินค้าราคาสินค้าได้
ครับ
เหมือนต้องดับไฟตรงหน้าด้วย แล้วก็สร้างระบบป้องกันไฟระยะยาวด้วยพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ครับผม ทีนี้นอกจากเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปากท้อง โครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ย อีกกลุ่มภารกิจที่ดูเหมือนจะสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องการปฏิรูปกลไกภายในของเขาเอง ทั้งพรรคทั้งรัฐ
ใช่ค่ะ มีคำสำคัญคือรวดเร็วขึ้นกับเป็นเอกภาพทั่วประเทศ
การเน้นสองคำนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ
คือในบริบทสปปลาวคำว่ากลไกการนำพานี่คือบทบาทนำของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเลยนะคะ
ครับ
การที่ต้องไปเน้นว่าให้มันรวดเร็วขึ้น ให้เป็นเอกภาพเนี่ย ก็อาจจะตีความได้ว่าผู้นำมองเห็นปัญหาคอขวด ความล่าช้า หรืออาจจะความไม่สอดคล้องกันในการทำงานหรือเปล่า
อ๋อ ระหว่างส่วนกลางท้องถิ่นหรือระหว่างหน่วยงานทิ้ง
ประมาณนั้นค่ะ อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาวิเคราะห์ไว้นะคะ ความรวดเร็วก็อาจจะหมายถึง ลดขั้นตอน ลดความซ้ำซ้อนทำให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้น ตอบสนองวิกฤตได้ทัน
ครับ
ส่วนเอกภาพก็น่าจะหมายถึงทุกหน่วยงาน ทุกระดับตั้งแต่ศูนย์กลางแขวงเมืองลงไปถึงหมู่บ้านเลย ต้องไปในทิศทางเดียวกันเป๊ะ
ลดการทำงานแบบต่างคนต่างทำ
ๆ ใช่ค่ะ ลดการตีความนโยบายที่อาจจะต่างกันไป ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคได้เหมือนกันนะคะ
โห แต่การจะทำให้ระบบใหญ่ขนาดนั้นทั้งพรรคทั้งรัฐ ขยับเร็วขึ้น แล้วก็เป็นทิศทางเดียวกันหมดเลยนี่ฟังดูท้าทายมากเลยนะครับ
มีโครงสร้าง มีวัฒนธรรมองค์กรเดิมอยู่แล้ว มันไม่ง่ายเลย
มันต้องอาศัยอะไรบ้างครับเนี่ย
อย่างแรกเลยที่เห็นชัดๆ ก็คือเจตนารมณ์ทางการเมืองที่แน่วแน่มากๆ จากผู้นำสูงสุด
ครับ ซึ่งคำประกาศใครทำไม่ได้ก็ออกไปนี่ก็ชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ อย่างที่สองก็คือการปรับกระบวนการทำงาน หรืออาจจะโครงสร้างองค์กรเลย เพื่อลดความซ้ำซ้อน เพิ่มประสิทธิภาพ อาจจะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมากขึ้น
ครับ แล้วอย่างที่ 3 ที่อาจจะยากสุดคือเรื่องคนหรือเปล่าครับ ทัศนคติวัฒนธรรมการทำงาน
ถูกต้องเลยค่ะ อันเนี้ยน่าจะยากสุด การปรับทัศนคติให้คนในระบบมีความกระตือรือร้น รับผิดชอบ มองเป้าหมายส่วนรวมมากขึ้น
อือหือ
คำพูดใครทำไม่ได้ก็ออกไปเนี่ย ก็อาจจะมองเป็นการสร้างแรงกดดัน หรือส่งสัญญาณแรงๆเลยนะ เพื่อกระตุ้นให้ปรับตัว
เหมือนเป็นการเขย่าระบบครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ ให้ตื่นตัวกับสถานการณ์เร่งด่วนตอนนี้
ซึ่งการปฏิรูปภายในนี้ก็คงไม่ได้ทำเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนมองไปข้างหน้าด้วย
แน่นอนค่ะ มีการกำชับเรื่องการเตรียมการสำหรับวาระสำคัญสำคัญที่กำลังจะมาด้วย
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีการประชุมใหญ่ผู้แทนทั่วประเทศครั้งที่ 12 ของพรรคอ่ะ อันนี้คือสำคัญสุดในรอบ 5 ปีเลยนะคะ
ครับ เพราะต้องสรุปผลงาน กำหนดแผนพัฒนาใหม่ เลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ รวมถึงเลขาธิการใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นหมุดหมายสำคัญมาก ๆ แล้วก็ยังมีการเตรียมเลือกตั้งสภาแห่งชาติสภาประชาชนแขวง
อ๋อโครงการ
ปี 2025 นี่เองค่ะ
โอ้โห เรียกว่ามีทั้งงานแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กับงานสร้างอนาคตรออยู่พร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ ต้องทำไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งคงต้องใช้ทรัพยากร ใช้พลังงานเยอะมาก
ครับ
การเตรียมงานใหญ่ ๆ พวกนี้มันก็สำคัญในตัวเองนะคะ การประชุมใหญ่พรรคก็จะกำหนดทิศทาง 5 ปีข้างหน้า ท่ามกลางสถานการณ์โลกสถานการณ์ในประเทศที่มันท้าทายขนาดนี้
การเตรียมเนื้อหา การเลือกคนก็สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ ส่วนงานฉลอง 50 ปีในภาวะที่ประเทศลำบากแบบนี้ ถ้าจัดได้สำเร็จมันก็ช่วยเรื่องขวัญกำลังใจ ความภูมิใจความเป็นปึกแผ่นได้
ครับ
เป็นการปลุกใจ
ครับ
การที่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกันแบบนี้ มันยิ่งตอกย้ำว่าสถานการณ์มันไม่ปกติจริง ๆ
ฟังดูแล้วสปปลาวกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจ ต้องลงมือทำหลายเรื่องพร้อมกันมากเลยนะครับ ถ้าจะสรุปภาพรวม 7 ภารกิจนี้ อาจจะมองว่าเป็นแผงปฏิบัติการเฉพาะกิจในภาวะวิกฤตได้ไหมครับ
น่าจะได้นะคะ เหมือนเป็นการจัดลำดับความสำคัญใหม่เลย ภายใต้แรงกดดันสูงมาก เน้นสุดๆก็คือ 1. แก้ปัญหาปากท้อง 2. ฟื้นฟูประเทศ 3. ปรับปรุงประสิทธิภาพกลไกขับเคลื่อน และ 4. เตรียมงานสำคัญในอนาคต
ครับ
แต่สิ่งที่เป็นลายเซ็นจริง ๆ ของการประกาศครั้งนี้ คือการเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบ ความสามัคคีปรองดอง ความเป็นปึกแผ่นให้มากขึ้นทุกระดับเลยค่ะ
เหมือนจะบอกว่านโยบายดีอย่างเดียวไม่พอแล้ว ต้องมีคน มีกลไกที่เอานโยบายไปทำให้เกิดผลเร็วๆด้วย
ใช่ค่ะ
ไอ้คำว่าใครทำไม่ได้แต่ก็ออกไป นี่คือขีดเส้นใต้เลยว่า ตอนนี้ต้องการผลงาน ต้องการ action ที่จับต้องได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ
ครับ
พอตั้งเป้าท้าทายขนาดนี้ คาดหวังสูงขนาดนี้ ใช้ท่าทีแข็งกร้าวขนาดนี้แล้วคำถามคือ แล้วจะวัดผลยังไง
อ๋อ ใช่เลยครับ
กลไกอะไรที่จะมาตามมาตรวจมาประเมินว่าไอ้7ข้อนี้มันทำได้จริงไหม ได้ผลตามที่ต้องการหรือเปล่า
เป็นคำถามสำคัญเลยครับ เพราะถ้าไม่มีตัวชี้วัด ไม่มี KPI ที่ชัดเจน ไม่มีกลไกติดตามผล มันก็อาจจะเป็นแค่การประกาศเป้าหมายลอยๆ ไป
ใช่ค่ะ แล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าการเร่งให้เร็วให้เป็นเอกภาพเนี่ย มันจะไม่ไปกระทบด้านอื่น หรือทำให้ละเลยเรื่องสำคัญอื่น ๆ ไป เช่นความรอบคอบหรือการมีส่วนร่วม
การหาจุดสมดุลระหว่างความเร็ว เอกภาพ กับคุณภาพ ก็เป็นอีกเรื่องที่ท้าทาย
ท้าทายมากค่ะ
สรุปแล้วการคุยกันวันนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่า สปปลาวกำลังพยายามอย่างหนักเลยในการสู้กับความท้าทายรอบด้าน โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ แล้วก็ปฏิรูปกลไกภายในตัวเองไปด้วยเพื่อให้ตอบสนองได้ดีขึ้น
ครับ ประคองปัจจุบันแล้วก็เตรียมสำหรับอนาคตไปพร้อมกัน
และจากท่าทีจากการเน้นย้ำเรื่องต่างๆ ในการประชุมครั้งนี้นะคะคำถามที่น่าจะอยู่ในใจคนตามเรื่องนี้ หรือแม้แต่ผู้กำหนดนโยบายเองก็ตามก็คือ
ครับ
กลไกรูปธรรมอะไรที่จะเอามาใช้วัดผลความสำเร็จของ 7 ภารกิจเร่งด่วนนี้จริงๆ
อืม
จะมีระบบตรวจสอบถ่วงดุลยังไง ให้แน่ใจว่าการเร่งรัดพวกนี้มันจะไม่ไปสร้างปัญหาใหม่ หรือละเลยมิติอื่นไป
ครับ
และท้ายที่สุดแล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มันจะตอบโจทย์ความคาดหวังของคนและความท้าทายที่ประเทศเจออยู่ได้จริงแค่ไหน อย่างยั่งยืนหรือเปล่า
นี่คือประเด็นที่ต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ